คำทำนายดวงชะตาคนเกิดปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่จักรวาลกำลังเปิดทางให้คลื่นแห่งบุญและพลังบุญเก่าที่สั่งสมมาได้ส่งผลอย่างแรงกล้า เทวดาผู้คุ้มครองดวงชะตาของคนปีมะเส็งต่างพร้อมใจกันประทานพรและเปิดประตูแห่งโชคลาภให้สว่างไสว ดวงชะตาที่เคยมีความหนักใจหรือรู้สึกเหมือนติดขัดมาถึงเวลาที่แสงสว่างแห่งบุญกำลังฉายชัดลงมา เหมือนพลังจากเบื้องบนได้เข้ามายกชีวิตให้ก้าวสู่เส้นทางใหม่ที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์หลายท่านที่เกิดปีมะเส็งจะเริ่มสัมผัสได้ถึงสัญญาณเล็กๆเช่นการมีคนยื่นโอกาสเข้ามาโดยไม่ทันตั้งตัว การได้รับข่าวดีจากเรื่องที่เคยหวังไว้หรือแม้กระทั่งการได้ของขวัญที่ไม่คาดฝัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เพียงความบังเอิญแต่คือแรงส่งจากบุญวาสนาที่ทำมาทั้งบุญที่เคยทำกับพระรัตนตรัยบุญจากการช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้แต่คำอธิษฐานเล็กๆที่เคยตั้งไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังถูกเทวดาเบื้องบนหยิบยกขึ้นมาและปลดปล่อยพลังให้เกิดเป็นโชคลาภในครั้งนี้พลังแห่งบุญเหมือนคลื่นน้ำที่กำลังซัดเข้าสู่ชีวิตของคนปีมะเส็ง คลื่นลูกแรกอาจจะมาในรูปแบบของเงินทองที่หล่นทับโดยไม่คาดคิดคลื่นลูกต่อไปคือความสำเร็จในการงานและการเงินที่จะคลี่คลาย คนที่เคยถูกกดดันจากภาระหนี้สินหรือความไม่มั่นคงทางการเงิน จะได้เห็นหนทางใหม่ที่จะทำให้เบาใจลงอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการได้เงินก้อนจากการขายของการลงทุนที่สำเร็จหรือแม้กระทั่งลาภลอยที่มาจากโชคชะตาสำหรับบางท่าน บุญเก่าจะดลบันดาลให้มีคนเข้ามาช่วยเหลืออย่างไม่คาดคิด บางทีเป็นเจ้านายที่เปิดโอกาสใหม่เพื่อนที่ยื่นมือเข้ามาหรือญาติผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุน สิ่งเหล่านี้คือการแสดงออกของเทวดาผู้คุ้มครองที่กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อให้ชีวิตคุณได้รับการยกระดับในด้านจิตใจ ผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงนี้ควรรักษาความสงบภายในเพราะยิ่งใจคุณสะอาดและมั่นคงเท่าไร คลื่นบุญก็จะเข้ามาได้แรงขึ้นเท่านั้น การสวดมนต์การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การทำบุญเล็กๆน้อยๆ เช่น การใส่บาตรในตอนเช้า หรือแบ่งปันอาหารให้สัตว์จรจัด จะเป็นการเปิดทางให้บุญที่มีอยู่ขยายตัวและทำงานเร็วขึ้น ดังนั้นช่วงเวลาส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ คือจังหวะที่คนเกิดปีมะเส็ง ควรเปิดใจรับคลื่นแห่งบุญและพรจากเทวดาอย่างเต็มที่ หากคุณเคยรู้สึกว่าโชคชะตาชีวิตติดขัดมาก่อน ให้มั่นใจได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเปิดทางให้คุณก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่ง ความสุขและความสำเร็จ ดวงโชคลาภจากการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่พลังแห่งบุญเก่าที่สั่งสมไว้ และแรงอธิษฐานที่เคยตั้งใจเอาไว้กำลังถูกเบื้องบนดลบันดาลให้มีการเปิดประตูโชค อย่างชัดเจน ดาวโชคลาภกำลังโคจรเข้ามาสัมผัสพลังชีวิตทำให้มีพลังดึงดูดสิ่งดีๆ และโอกาสทางการเงิน โดยเฉพาะจากการเสี่ยงโชค คนปีมะเส็งในช่วงนี้มักจะมีลางสังหรณ์แปลกๆเกิดขึ้นก่อน เช่น เดินไปเจอเงินตก เจอเลขที่สะดุดตาหรือแม้แต่ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระหรือผู้ล่วงลับที่มาปรากฏในความฝัน สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณแห่งโชคลาภ เป็นการบอกว่าคุณกำลังถูกเทวดาผู้คุ้มครองชี้นำเส้นทางให้เดินไปสู่โอกาสในการถูกรางวัล การเสี่ยงโชคในช่วงปลายเดือนนี้ หากเลือกตัวเลขจากบ้าน เลขที่เลขทะเบียนรถ หรือวันเดือนปีเกิดของบุคคลใกล้ตัว จะยิ่งมีพลังดึงดูดโชคได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีเคล็ดลับที่ว่า หากก่อนซื้อสลากหรือเลขควรตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนศรัทธา เช่น พระพุทธพระแม่กวนอิม หลวงพ่อที่เคารพ หรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางขอให้ท่านเปิดทางโชคลาภบุญที่เคยทำไว้จะกลายเป็นแรงเสริมพลัง ทำให้เลขที่เลือกมีโอกาสสมหวังมากขึ้น บางท่านที่เกิดปีมะเส็ง อาจจะได้รับโชคจากการซื้อเพียงใบเดียว แต่กลับพลิกชีวิตให้มีเงินก้อนใหญ่เข้ามา สิ่งนี้คือ บุญเก่าที่เปิดออก เหมือนการถอนเงินจากบัญชีบุญที่สะสมไว้กับสวรรค์ บางคนอาจจะถูกในรางวัลเล็กๆ แต่ได้ต่อเนื่องหลายงวด ทำให้รวมแล้วเป็นก้อนใหญ่ ซึ่งไม่แพ้กับการถูกรางวัลใหญ่เพียงครั้งเดียว สิ่งสำคัญคือ การเสี่ยงโชคของปีมะเส็งในช่วงนี้ ไม่ควรโลภหรือทุ่มจนเกินไป เพราะโชคที่แท้จริงจะมาเมื่อใจคุณอยู่ในสมดุล หากเล่นด้วยความพอดี เสี่ยงโชคด้วยศรัทธาและใจที่ปล่อยวาง ผลที่ได้กลับจะยิ่งชัดเจนและมั่นคงมากกว่า เรียกได้ว่าคลื่นบุญที่กำลังถาโถมเข้ามาในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ เป็นโอกาสทองที่คนปีมะเส็งไม่ควรพลาด หากมีสลากอยู่ในมือก็เหมือนถือกุญแจไขประตูโชคลาภ เพราะเทวดาผู้คุ้มครองกำลังรอจะเปิดให้คุณสัมผัสกับรางวัลและเงินทองที่คาดไม่ถึง ดวงโชคลาภจากการทำงานของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าโดดเด่นอย่างมาก เพราะเป็นช่วงที่บุญวาสนาและคลื่นบุญเก่าที่เคยสร้างสมไว้กำลังถูกเทวดาผู้คุ้มครองนำมาเปิดทางให้เกิดโชคและโอกาสใหม่ๆในเส้นทางการงานคนปีมะเส็งที่ขยันมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ จะได้รับผลลัพธ์กลับคืนมาอย่างเห็นได้ชัด หลายท่านอาจเริ่มสังเกตได้ว่างานที่เคยทำแล้วดูเหมือนติดขัดกำลังจะเริ่มไหลลื่นขึ้นโครงการที่เคยชะงักเริ่มกลับมามีชีวิตชีวา ผู้ใหญ่เจ้านาย หรือหัวหน้างานจะเริ่มมองเห็นคุณค่าในความสามารถ และพร้อมที่จะสนับสนุนหรือมอบหมายหน้าที่ที่สำคัญกว่าเดิม ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือ โชคลาภจากการทำงาน เพราะผลตอบแทนที่ได้ไม่ใช่เพียงแค่เงินเดือน หรือค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น แต่ยังรวมถึงชื่อเสียงการยอมรับ และโอกาสที่จะพาไปสู่ความก้าวหน้าในอนาคตสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวการค้าขาย หรือทำงานอิสระ ดวงชะตากำลังส่งสัญญาณว่าจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามา มีดีลที่เคยเงียบกลับมาคุยต่อ หรือมีคำสั่งซื้อเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งทั้งหมดนี้คือผลบุญที่เปิดทางให้ทรัพย์หลั่งไหลผ่านงานที่คุณทำ ยิ่งคุณรักษาความซื่อสัตย์และความตั้งใจจริงไว้มากเท่าไร บุญก็จะขยายผลให้คุณได้รับโชคลาภมากขึ้น อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการงานในช่วงนี้จะดึงดูด คนดีเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยเกื้อกูล หรือลูกน้องที่ช่วยงานอย่างเต็มกำลัง ทำให้สิ่งที่คุณแบกรับไว้หนักกลับเบาลงและสำเร็จได้เร็วขึ้น สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภเช่นเดียวกัน เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับพลังหนุนจากคนรอบตัวแบบนี้ ดวงโชคลาภจากการทำงานของปีมะเส็งยังเกี่ยวพันกับบุญการพูด หากคุณพูดดีพูดให้กำลังใจหรือรู้จักสร้างบรรยากาศที่ดีในที่ทำงาน จะยิ่งทำให้พลังบุญขยายกว้างขึ้น และดึงดูดโชคเข้ามามากกว่าเดิม หลายครั้งคำพูดเพียงเล็กน้อยอาจกลายเป็นกุญแจที่ไขสู่โอกาสใหญ่ เช่น ทำให้ผู้ใหญ่เปิดใจ หรือทำให้ลูกค้าไว้ใจ และยอมตัดสินใจเลือกคุณ ดังนั้น ปลายเดือนสิงหาคมนี้ คนปีมะเส็งจะพบว่าโชคลาภจากการทำงานไม่ได้มาเพียงในรูปแบบของเงินทองอย่างเดียว แต่ยังมาในรูปของความก้าวหน้า การได้รับโอกาสใหม่ๆ การมีคนหนุนหลัง และการสร้างชื่อเสียงในสายงาน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นคลื่นบุญที่กำลังถาโถมเข้ามาเพื่อยกระดับชีวิตคุณ การเสริมดวง และเลขเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้คลื่นบุญที่กำลังเคลื่อนเข้ามาในชีวิตของคุณทำงานได้อย่างเต็มกำลัง เพราะดวงชะตาของคนปีมะเส็งในห้วงเวลานี้อยู่ในจังหวะที่บุญเก่ากำลังเปิดและเทวดาผู้คุ้มครอง กำลังรอให้สัญญาณเพื่อปล่อยพลังแห่งโชคลาภ การเสริมดวงจึงเปรียบเหมือนการต่อสายไฟ ให้พลังบุญจากเบื้องบนส่งลงมาถึงตัวคุณได้ชัดเจนและเร็วขึ้น วิธีการเสริมดวงที่เหมาะกับคนปีมะเส็งในช่วงนี้ เริ่มต้นจากการทำบุญเล็กๆ แต่สม่ำเสมอเช่น การถวายสังฆทานการใส่บาตรตอนเช้าการบริจาคทานให้โรงทานวัดโรงเรียน หรือแม้แต่การแบ่งปันอาหารให้สัตว์จรจัดและคนยากไร้ สิ่งเหล่านี้คือ บุญแห่งความเมตตา ที่จะช่วยเปิดทางให้โชคลาภไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการทำบุญกับเด็กเล็ก และคนชรา จะยิ่งเป็นบุญส่งเสริมให้ชีวิตมีความมั่นคง โชคใหญ่ไม่ขาดสายอีกหนึ่งเคล็ดลับการเสริมดวงคือ การกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเคารพ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปพระแม่กวนอิม พระพิฆเนศ หรือพระราหูก็ล้วนมีพลังหนุนส่งแต่สำหรับปีมะเส็งแล้ว หากได้กราบไหว้พระพุทธรูปปางนาคปรก จะเป็นการเสริมพลังป้องกันภัยและเปิดทางโชคลาภได้อย่างแรงกล้า อีกทั้งการบูชาน้ำสะอาด1แก้ว จุดธูป9ดอก แล้วตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาภต่อเทวดาผู้คุ้มครองในคืนวันพระหรือคืนจันทร์เพ็ญ จะทำให้พลังบุญเชื่อมถึงเร็วขึ้น การเสริมดวงที่ดีอีกอย่าง คือการภาวนาคาถาสั้นๆ เป็นประจำ เช่น นะโมพุทธายะ หรือ โอมศรีคเนสายะ นะมะหา เพื่อเปิดประตูบุญในทุกเช้าและก่อนนอน สิ่งเหล่านี้จะเหมือนเป็นการเคาะกุญแจ เปิดคลื่นบุญให้เชื่อมถึงตัวคุณได้ตลอดเวลา ในด้านการใช้สีมงคลคนปีมะเส็งในช่วงนี้ หากได้สวมใส่เสื้อผ้า หรือพกของใช้ที่เป็นสีเขียว สีทอง หรือสีม่วง จะเสริมพลังโชคลาภและการเงินให้เด่นชัดขึ้น ส่วนหินนำโชคที่เหมาะคือ ไพไรต์หรือซิทริน ที่ช่วยเรียกเงินทองและความมั่งคั่ง สำหรับเลขเสี่ยงโชคที่เด่นชัดของคนปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมนี้ ปรากฏเลขที่เชื่อมโยงกับพลังบุญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้แก่เลข 3 6 9 5 8 โดยเลข 3 และ 6 จะเด่นด้านโชคลาภจากการเสี่ยงโชค เลข 9 เชื่อมโยงกับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลข 5 หมายถึงปัญญาและการได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ ส่วนเลข 8 จะนำพามา ซึ่งเงินก้อนและลาภใหญ่ที่ไม่คาดฝัน เมื่อจะเลือกเลขเสี่ยงโชคแนะนำให้ผูกเข้ากับเลขใกล้ตัว เช่นเลขทะเบียนรถบ้านเลขที่หรือเบอร์โทรศัพท์ แล้วนำมาจับคู่กับเลขมงคลเหล่านี้ เช่น 36 69 95 89 39 58 จะยิ่งเพิ่มโอกาสในการถูกรางวัลมากขึ้น ดังนั้นการเสริมดวงและการใช้เลขมงคลในช่วงนี้ จึงไม่เพียงแต่จะช่วยให้คนปีมะเส็งมีโอกาสรับโชคลาภทางการเงินเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างพลังบวกให้ชีวิตมั่นคง คลื่นบุญที่กำลังถาโถมเข้ามาจะกลายเป็นแรงหนุนให้คุณก้าวไปสู่ความมั่งคั่งอย่างแท้จริง ขออำนาจแห่งบุญวาสนาและเลขมงคลที่กล่าวมานำพาให้ผู้ที่เกิดปีมะเส็งทุกท่านได้พบเจอโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่ถูกสลาก มีเงินก้อนโตเข้ามาแบบไม่คาดฝันและมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป สาธุ และทั้งหมดนี้ก็คือคำทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีมะเส็งในช่วงส่งท้ายเดือนสิงหาคมที่บุญเก่ากำลังส่งผล เทวดาผู้คุ้มครองกำลังเปิดประตูโชคลาภ และคลื่นบุญกำลังถาโถมเข้ามาเพื่อยกระดับชีวิตของทุกท่าน หากฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ตรงกับชีวิตหรือได้รับกำลังใจและพลังแห่งความหวังจากคำทำนาย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยการกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe เพื่อติดตามคำทำนายดวงชะตาใหม่ๆที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังอยู่เสมอเพราะทุกครั้งที่คุณกดติดตามเท่ากับเป็นการเปิดรับคลื่นบุญ คลื่นพลังบวกและแรงอธิษฐานร่วมกันให้ทุกคนได้มีโชคลาภความสุขและความเจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันนะคะขอให้บุญวาสนาคุ้มครองทุกท่านให้โชคดีร่ำรวยสมหวังดังใจคิดแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณค่ะ